งามบ่ทุกคน
มาพี่พี่ตรงนี้นะ
สีมือน้องสาวลาเด้อนี่เด้อ ห่อตัวนี้ ห่อสาคูเนาะไส้มะพร้าวผู้เลยเคยกินแน่ มาสอนทุกคนห่อเด้อ ห่อแบบง่ายๆทุกคนนี่ เราพับตองให้มันเป็นจุยแบบนี้ แบบนี้ แล้วเราก็เอา ปั้น ขนมนี้ลงซะนี่ นี่เด้อ นี่พับเบื้องนี้เฮาเบื้องซ้ายเฮานี่ แล้วนี่ รีบ เน็บ แค่นี้ อันนี้วิธีห่อ แบบง่ายๆ เอาอีกนี่ สาม สี่ สองสั้นเครื่องห่อเขาจะมีใจมะพร้าว มีแป้ง แป้งจะเป็นแป้งข้าวเหนียวเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ดาจะบดเอาข้าวสดๆเลยมันจะแซ่บกว่าแป้ง แป้งที่ซื้ออยู่ตลาดมันจะแซ่บกว่าเด้อ อันนี้ข้าวสดๆเนาะจะเป็นแป้ง แล้วก็มีน้ำใบเตยเราจะย้องเอาน้ำใบเตยมาเฮ็ด แล้วก็มีตองห่อ เออ นี่ตองห่อนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะมีแต่ เป็นตาแซ่บแล้วล่ะเนาะ น้ำเขียวอึ้งครึ่งอยู่ ก็อยู่บ่ได้แป้งแม่นแป้งน้อยโพดนะแป้งน้อยจะได้ไป หาแป้งมาเสิร์ฟอีก เฮ็ดขนมแนบ เก็บลงเสื้อบาทมื้ออื่น เป็นวันศีลแล้วก็ บุญห่อข้าวห่อข้าวสลากได้เนาะ ห่อข้าวสลากดาก็เลยเฮ็ดขนมแนบไว้ซื้อ บาทนี่ ฝีมือดาห่อขนมเนาะ มันจะงามๆคือหน้าตาหน่อยนึง คือคนห่ออยู่ได้ เห็นหน้าตาแบบนี้กะห่อข้าวต้มขนมก็เป็น เลยยังมีได้ขนมกะ มาเอาน้ำดาได้เด้อมื้ออื่นเด้อ หรือมาซื้อบาทน้ำดาอยู่บ้านก็ได้ เฮ็ดดาเฮ็ดเพื่อหลายคนเนาะบะผู้เริ่มมีเฮ็ดกะมาเอาน้ำดาได้เด้อ เฮ็ดหลายๆสุดนี้ เต็มกระซ้ำบักเยอเนาะ อีโคกันมาพี่เหรอ บอก มาพี่เหรอ มาเฝ้าเฮิรนแม่ ผู้เริ่มเฝ้าเฮิรนนะ ห่อขนมง่ายๆทุกคน หวังว่าทุกคนก็เฮ็ดเป็นคือกันกับดาเนาะ มาสอนทุกคนห่อเด้อ ห่อแบบง่ายๆทุกคนนี่ เราพับตองให้มันเป็นจุยแบบนี้ แบบนี้ แล้วเราก็เอา ปั่นขนมนี้ลงซะนี่ นี่เด้อ นี่พับเบื้องนี้เฮาเบื้องซ้ายเฮานี่ แล้วนี่ รีบ เน็บ แค่นี้ อันนี้วิธีห่อ แบบง่ายๆ เอาอีกนี่ สาม สี่ สองสั้น สองน้อยน้อย นี่จ้า ตองก็อืดอืด <laughs> ตองน้อยโพด นี่ เฮ็ดจุยงามมันก็จะงามทุกคน มันจะแหลมกันเฮ็ดแหลมๆกะ พับเฮาแนวนี้ มันจะได้มาหน้าตาประมาณนี้ นี่ งามบ่ทุกคน อันสุดท้ายนี่ห่อเฮอเบิ่งเด้อนี่เด้อสอนห่อละเด้อเริ่มมีเป็นกะ ลองเบิ่งคลิปดาแล้วกะ ไปเห็นห่อเบิ่งเด้อโอเคได้แหละ งามบ่ทุกคน
มาพี่ พี่ตรงนี้นะ
สีมือน้องสาวลาเด้อนี่เด้อห่อตัวนี้ห่อสาคูเนาะไส้มะพร้าวผู้เลยเคยกินแน่ อันนี้ของน้องสาวลาเป็นผู้ห่อ
อันนี้ตาเย็บ
ห่องามได้เห็นว่าหน้าตาอันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดนี่
ตาเย็บ
เพิ่นพิถีพิถันขนาด
โอ้ยตาเย็บอันนี้อันนี้ตา
ได้จักห่อละ
อันนี้นะตาเย็บ
นับอยู่บ่
บ่นับ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าสองสี่สองหกสองแปดได้สี่สิบพู้นละเนาะได้ประมาณสี่สิบห่อตัวนี้เป็นสักคู่ใจมะพร้าวน้องสาราเป็นผู้เฮ็ดตัวนี้ว้ายนี่เด้อทุกคนเด้อด่าห่อแล้วแหละเกมไปนึ่งบัดนี้เกมไว้เสื้อบาทมื้ออื่นเช้าอ่าซ้ำละกินเนาะยาคู่เนาะเนี่ยแต่ยาคู่แหละด่าก็กินคือกันทั้งเฮ็ดเสื้อบาททั้งทั้งเสื้อบาทผ่าแล้วก็เสื้อบาทเจ้าของนำเนาะมีแต่อันงามๆเลยทุกคนนี่ซ้ำละกินซ้ำละซื้อเนาะซื้อห่อข้าวพร้อมเสื้อบาทพร้อมเนาะเฮ็ดของตัวเองแล้วแล้วก็มาเลาะเบิ่งของผู้อื่น
ตากับแนวมันอยู่
อันเนี้ยอันเนี้ย
เขา
ให้แม่ให้แม่
นี่
ให้แม่ให้แม่ให้เสือกองนี่
ไม่เท่านั้นแหละมันหายมันหายมันคือ
ข้าวต้มแดะอันนี้
อืม
เสือข้าวหลายปะนะเนาะเป็นแต่แซ่บ
ฝนอ้าวอยู่
มันมีเป๊ะพดบ่นี้นะ
เช้า เยอะ
ค่อยว่าเสือเป๊ะพดเนาะ
เยอะโพดเลย
ได้บอกตึกป่านะ
เพื่อตึกป่า
เดี๋ยวมันเจ้าไปหาโลกรถตึก
มีได้ไปซ้ำเฮียค่าเฮ็ดขนมเฮ็ดแล้วล่ะ
เอาหม้อเอามาแล้วนะนี่นะเนี่ย
เนาะ
เอาหม้อมาโลดหม้อชิง
หม้อชึ่งข้าวต้มห้าเท่าไรเท่าซ้ำ
เฮ็ดแต่อย่างเดียวนี่บ่ย่อ
ต้มผัก
ช่วยข้าวต้มพัด
ต้มผัดสุกละ
ชุกเลยมาซิม
มาชิมอยู่เซอ
ผู้ที่ชึ่งฮะ
ซึ่ง
มันน่าถ้วยก็สิได้นี่มันกินหน้าถ้วยกับตา
เซอ มาเลาะซีม
ข้อยกับว่าอย่าไปหาโลกที่
โอ้ใส่ใส่ถั่วเหลือง
อุปะ
นั่นอย่าหายกูกูหายก่อนนึกที่ดีคนโชว์มันเฮ็ดเอาเองไปทิมมันหวานหวานเด็ดมันจะไม่กิน
อิ่ม นี่ข้าวต้มพัดเพิ่นเว้ามาเบิ่งมาแล้วแซ่บจังเลยอืมพอกลืนลงอยู่เนาะ
หวานโพด
<laughs> แซ่บอยู่แซ่บอยู่น้อยนะเนาะกินบ่กินบ่กินบ่
มันมีมาโจกอันนี้
<laughs>
ห่อข้าวต้มผัดก็เยอะทดโจก
แน่มาแล้วมาแล้วอะมากินช้อยกัน
มันเยอะแล้วมันอยู่ไกลได้
มาปะ กัด กัดมันหาดดู
เชื่องเดียว
ใช่บ่ ใช่บ่ ตกปุ๊ อืม
เราได้ปลา
กินคือมือเบ้อกินคือมือ <laughs> คือเฮ็ดอันนั้นจ้ะ
ห่อได้ย่อม
ว่า ลูกซุปเอากินได้บ่ เอ๊ะกันละคิดว่าตัวตัวเฮ็ดเซินกระทงพี่เลยนั่นนะ <laughs> เห็นเฮ็ดเนาะ มาพี่เลยแน่นี่นะ
มีมากเลย
เอา มันเฮ็ดพี่เลยสามีมีมาไม้มาโต๊ะเลย เอาสีเซอร์บ่นี่นะ กันละว่าเป็นเฮ็ดพี่เลยเนาะเห็นอยู่สตอรี่ ที่แท้ละเฮ็ดกิน กินตัวเลยเด มะฮุ่งกับมีมี่ มะเพชรกับมีมี่มะเพชรที่หน่วยนี่นะ <laughs> เอาเพชรเขียวลองกินมะเพชรเขียวก่อนเอาสีเซอร์วันนี้นะ นี่นะทุกคนกินมะเพชรเขียวเนาะคือมะเพชรอยู่ตัวนี้ อื้อหือ แป้งเอาเลยนี่นะ เอาเลยเฮ็ด อืมถั่วเหลือง อันนี้สาวดอนเฮ็ด เฮ็ดลูกซุปเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเคยเห็น คือก็เดี๋ยวว่าเฮ็ดอลินเนาะที่แท้กินได้ อืม แซ่บ ขั้นตอนการเฮ็ดป้าเฮ็ดหน่วยยืดแท้แม่นพี่เลินนี่นะมาสิดา
การ อืมขี้คร้านปั่น <laughs> เออ
<laughs> อุ้ยจังแม่นเป็นเฮ็ดจักพี่เลอพี่ย่า อันนี้มาสิดาว่าซั่น มาสิดาก็มาทับทิมตินี่สีเหลืองๆ
มาเพิ่นได้
จังว่า
อันอันแดงๆนะ
อันแดงๆก็มาพิล่ามาทับทิมเด้ เป็นเฮ็ดเนาะ สาวอันนี้เฮ็ดนี่
อย่าเลยลูกอาย
<laughs> โอ้ดูปะนะกำลังนึ่งข้าวอี
อย่าเลยเอาใจจับ
หาล่อเบิ่งแต่ละหืน <laughs> กำลังคัก ไปแล้ววันนี้
เฮ้ยเบิ้งมันได้รถไปไหนวะ นะรถไปไหน มองรถนี่ก็ได้ ไม่รู้จัก มาเอาแล้วอีตาอีตาโดนจบ
เฮ็ดไปเลยไอ
เจ็บมันอ่ะ
ลินตาเยคาบ เด็กน้อยเนาะอยู่บ้านลิน ตอนยังน้อยดาก็เคยลินอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลินมีเป็นเบิ่งเขาลินก่อน ฮอตาเลยล่ะ ป้าเฮ็ดยาวเนาะ สองสี่หกแปดสิบสิบเซนพุ่นน่ะพูดทุกคนนี่ฮอดพี่ ลินจะคนนี่น่ะ ลินเม็ดว่าสี่คนนี่น่ะ พูดเลิกไปก่อนหมู่ล่ะ สิเลอมาเลย หอนหันหักหอนหัน อันเค้งโซ แล้วก็เบรกหน้า แล้วก็หันน็อตป้ายขึ้นแน่เด้อ เอารถมาแปลง
มันแบบเขายิงล็อกนี่ได้
เฮ็ดนะเลอซะจังใดน่ะ เบรกหน้ากลับแล้วมันจุแล้วน่ะหากระเป็นดอก
เป็นเบรกลังติ
เอาเบิ่งวันนี้นางน้อยนี่ไปเด้อ นี่เป็นกันไปถ้าว่า โยนมาพิษมันตาพิษแล้วพิษแล้วนี่ไปเย็บตัวนั้นน่ะมีมีผู้อยู่ผู้อยู่อันตานั้นไปเย็บไม่ได้ ผู้เลิกไปบัดนี้ ผู้นี้ สาวน้อยเป็นพากันลินกันเนาะเป็นตะคักเด้ เอาเด้อเห็นอยู่บ่นะเขาทีมไว้บ่เลย
เอามามึงเย็ก อีเชิร์ตลืมเย็กตามาก
เมื่อไหร่ ผ่านมาแล้วอ้อ
เออ
เป๊ะไอ้พ่อบอกเอาอย่า ฉันได้ทิม
เออ เอาไป พอตาเลิกรักกินนี่นะ ว้ายผิดแล้ว โยนมามีถือกะผิด เช็ดนะ <laughs> ผิดแล้ว
อืมว่า
อันนี้จะใช่แล้วเลย
เบิ่งคนมาแต่ตึกป่า เม็ดมือพี่เลิศนี่นะไปเฮ็ดพี่เลอ
ไปเอ็ดเอ็ดเน็ตดอกเพิ่งไปเด็ดซอยเดิมเลย
เอ อคุณนะเออ
เด่นป่า
เม็ดมือเม็ดเงินเนาะเพิ่นไปตั้งแต่มีทันแจ้ง <laughs> เบิ่ง
ไปก็มาจะพักฝนตกแล้วก็จะพักอยู่เถียงฮั่น
บ่
อืม
เบิ่งลูกสาวเพิ่นน่ะหาหอหาหอบอีเมไปสิเลย
เออหลายบ้านนี่ตก ตัวนี้นะใจแล้วนะตัวนี้ อันนี้นะปิ้งแล้วนะปะปุ๊
อืมจำนี้เนาะเม็ดมือกะพอได้กินย้อนไอ้เมื่อเฮ็ดกินวันนี้ลูกสาวเจ้านำแล้ว